เวลา เก้านาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมสำนักพระราชวังหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิ รายงานประจำปีของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง และโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย และแผนปฏิบัติการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อเปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน เจ็ดร้อยหกสิบแปด คน เป็นนักเรียนอนุบาล หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ประถมศึกษา สี่ร้อยเก้าสิบหก คน และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน เน้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนานักเรียน ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างเหมาะสมกับวัย ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลโรงเรียนระดับคุณภาพดี สถานศึกษาขนาดใหญ่ที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการเรียนการสอนมีผลทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนเต็มร้อยคะแนนในวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง คน ภาษาอังกฤษ สาม คน และมีค่าเฉลี่ยคะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ สูงกว่าระดับประเทศ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งในชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม